สุขเสมอมั่นเสมอมันคือเก่า ความสุขให้หลั่งเข้า ความเศร้าให้หลั่งหนี ไผผู้เป็นหนี้ให้ถูกหวยรวยอั่ง คิดเรื่องใดให้สมหวัง อย่ามีแนวเดือดร้อน ในห้วงระหว่างใจ พี่น้องเอ๋ย มาแล้วครับ มาแล้ว ครูไทบ้านนอกครับ มาอีกครั้งครับ พ้อกันแล้วครับ สิมาร้องสรภัญญะ กาเหว่าวอน ให้ฟังครับพี่น้อง
กาเอ๋ยกาเหว่าวอน ร้องเสียงอ่อน ตอนเย็นเย็น กาเหว่าร้องเสียงเป็น ตาเว็นร้อนอ่อนมโน ตาเว็นร้อนอ่อนมโน กาเหว่าร้องโตเวย ฟังแน่เวย น่าเห็นใจ กาเหว่าร้องเสียงใส เพราะจับใจอรชร เพราะจับใจอรชร จับอยู่คอนต้นไทรคู ร้องเรียกคู่ว่าเหว่าเอ๋ย กาเหว่าร้องเสียงหวาน ฤดูกาลใบไม้โรย ฤดูกาลใบไม้โรย ใจวีและใจวอน ร้องอยู่คอน เสียงยนยน เดือนสามและเดือนสี่ ใบไม้ผลิ ลมมาเชย ใบไม้ผลิ ลมมาเชย กาเหว่าจับสาขา คิดไปมา สังเวชตน กาเหว่าร้องคือคน มากังวลในเสียงกา มากังวลในเสียงกา